ค่ะวันนี้มาพบกับเราในช่องมีนาโมจิกิตินะคะ วันนี้มีนา นี่มี LL เซอร์ไพรส์6ชั้นรุ่นใหม่ล้อเล่นนะคะ เป็น LL กระดาษนะ ไม่รู้จริงๆว่า ไอเนี้ยทำมาจากอะไร เพราะว่า พี่สาวเราเป็นคนทำให้นะคะ หรือว่าที่เราเล่นละครนะคะว่าป้าแชมขาย LL รุ่นใหม่ 100 บาท
ถอยถอยถอย
ซื้อกันเยอะๆน้องเสียงน้องแมวนะคะ นี่เรามาแกะกันโอ้โห ดูสักที แกะกันเลยไหมอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปกันค่ะ โอเคค่ะมาแกะกัน
อ่ะกินข้าวเลย
เอามาเอามา
ข้าวก่อนข้าวก่อน
เอามาหมดแล้วของขายข้าวหนูร้อน
ข้าวก่อน ไม่น่าแล้วทำหกต้องชาร์จแบตอีกแล้ว แบตไม่พอเครื่องแล้วตอนนี้
นี่นะ
เยอะ
ทำหกแล้ว
มันเป็นนี่ใส่แล้วขายาว
นี่ สวย
แม่ใส่แล้วขายาวมันเป็นเอวต่ำมันมา
อืม สวย
แล้วข้างๆมันมีมิกกี้เมาส์แล้วตัวของมันไม่มีขายาวนะ
เห็นไหมคะ ถ้าเห็นก็ ดีค่ะ
อืม เออมีที่
แต่ถ้าไม่เห็นคือเดี๋ยวหนูปรับให้
ที่ไหนวะ
เสียงซื้อเยอะๆอันแบบนี้
หนูไม่เหมือนไอดอลอีกนะคะ
ว่านั้นด้วยนะมันไม่รัดรูปนะถ้าลูกมือแบบนี้ดิ
ที่ไม่ปรับ ให้คนอื่นเขาดูแบบนี้นะ
อ๋อมันรัดในตัว
รัดแบบนั้นแต่ไม่ได้รัดแน่นเลย รัดแบบใส่สบายไม่อึดอัดนั้นมะ
อืม
หนูก็เหมือนกันนั่นแหละ แกะยากมากจริงๆ เห็นหนูอยู่นะ
เห็นไหมวันนั้นที่หนูบอกว่าจะเอาตัวนี้แล้วมาบอกว่าของเด็กนั้น
แล้วเอาเหรอ
เออก็ใส่ได้
เอา
วันนั้นแม่ใส่ไปเข้าค่าย
งั้นเดี๋ยวเอาไว้ด้านล่างกันค่ะ นี่
แม่ลืมลืมแล้วก็ไม่บอก
อยู่หลังบ้าน
เปิดไป เปิดทำไมอ่ะ
กินกันอร่อยเลยว่าตรงนี้
เขาสั่งให้เปิด
ฮะ
อยู่หลังบ้านกินกันมันเลยว่ะ
อุ้ย
อยู่หน้าบ้านกินก๋วยจั๊บถุงเดียวเลย
ตานี่ ต้องทำ LL
กินอย่างไรเรา
นี่นะคะ
ละลายน้ำแข็งเลยตู้เย็น
เออเนี่ย ไก่ไม่มีข้าวเหนียวด้วยเนี่ย ข้าวเหนียวน้องไปไหนอ่ะนี่ไง
โอเค มาถึงชั้นที่3กันแล้วนะคะ เมื่อกี้2ไปนะ เขาให้แกะด้วยนี่ เห็นไหม งั้นเรามาแกะกัน หนูชอบแกะแบบแข็งๆอ่ะ มีอะไรไหม ไม่มีนะ อะไรเนี่ย เปิดไป เปิดทำไม ทุกคนมันมีกระดาษมาด้วยอ่ะเนี่ยกระดาษอะไรอ่ะอุ้ย ติดสกอตเทปหมดเลย พี่หนูมัน น้องอะไรอีกอ่ะ คำใบ้เหรอ
ลง
คำใบ้หมีบวกหอยอ่ะ หอยแล้วก็มีไข่มุกด้วย นี่เห็นไหม เนี่ยหมี อันนี้คือหอยบวก เห็นนะเดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วเราค่อยมาถ่ายกันนะคะ โอเค เอากันต่อเลยค่ะ มา
มีเส้นเราออกก่อน
โอ้โหเมื่อกี้ชั้น3อันนี้ชั้น4แล้วนะคะ ชั้น4มีอะไรบ้างไหมอะ ไม่มีนะ อะไรอะแข็งๆอะ เฮ้ย เป็นอะไรอะเจอแล้ว อันนี้ชั้นที่6ต่อไปถ้าเจอก็เป็นชั้นที่
ขยะอันนี้ไงถังนะอย่าไปกองหมอกหมักนะไม่เอาแล้ว
อันนี้ชั้นที่5นะคะ
ไม่ใช่ว่าเทลงไปในถุงในตู้อะไรไม่เอานะ
เดี๋ยวก็ ทำอ่ะ มา โอเคมาเก็บอีก
ไม่กินแล้ว น้องเอาข้าวเลยไหม
เอาสิ ทุกคนเห็นอะไรไหม ไม่เห็น ลิปมันทุกคน ลิปมันที่หนูชอบด้วย ลองดูเนื้อเนียนมากทานะ
ข้าวร้อนน่ะ
โอเคของขวัญก็จะเก็บตรงนี้นะคะมาเปิดต่อมาเปิดต่อ อะไรอะไรอะไร เยอะมากเลย ไหนอะทุกคน ไหนอะอ้าวหมดแล้วเหรอ มีอันเดียวเหรอ ไหนอะ
เอาน้องกินข้าวเลย
เนี่ย
อ่ะน้องกินข้าวด้วยมี ถ้วย
งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกดคลิปไว้คลิปใหม่ออกด้วยนะคะ บ๊ายบาย